โอเค ต้นนี้นะคะ นี่เราจะปลูกแบบนั่งแท่นนะคะ เราจะไม่ขุดหลุม เพราะว่าเคยปลูกไปแล้ว9ต้นนะคะ ฝั่งโน้นได้ผลดีมาก 3 เดือนรากเดินเต็มที่ เพราะฉะนั้นวันนี้ทั้งแปลงเลยนะคะ จะปลูกแบบนั่งแท่นหมดเลย แค่วาง นี่ รากเดินเต็มถุง การอะไรมา ขุดไปเก็บไป <laughs> เหนื่อยมาก และนี่คือการปลูกวิธีแบบนั่งแท่นนะคะ เราจะไม่ขุดหลุม เหมือนเอาทุเรียนมาวางแบบนี้เลย แล้วก็ใช้ดินกลบเข้าไป จะได้แบบนี้นะคะ อันนี้รอดแน่นอนค่ะ 1,000,000% ทั้งแปลงนี้นะคะ ปลูกประมาณเกือบ100ต้น มีทั้งหมดเนื้อที่ประมาณ1ไร่กับ3งาน ปลูกต้นคู่นะคะ ระยะด้านนี้7เมตรนะคะ แล้วก็ระหว่างร่องประมาณ7เหมือนกัน แต่เป็นต้นคู่ แล้วก็ สาเหตุที่ปลูกนั่งแท่นนะคะ เพราะว่าเคยปลูกไว้แล้วด้านโน้นนะคะ เดี๋ยวพาไปดูรากเดินดีมาก ปลูกลงไปแค่2เดือนนะคะ เดี๋ยวพาไปดูรากเดินดีมาก ไปดูกัน มาเลยค่ะ มาดูนะคะ ต้นที่เพิ่งลงไป ต้นนี้ปลูกก่อนนะคะ ต้นนี้อายุประมาณสัก8เดือน ประมาณ8เดือน 8 เดือนต้นใหญ่มาปลูก ต้นนี้ปลูกแบบนั่งแท่นเหมือนกันรากลอยหมดเลย รากลอยนะคะ แต่ไม่เอาดินกลบ มาซูมดูใกล้ๆกล้องดู โอเค แล้วก็อันนี้ก็ปลูกพร้อมกันนะคะ กับต้นเมื่อกี้ ต้นนี้สูงมาก ต้นนี้ซื้อมาต้น200บาทนะคะ ซื้อมาต้น200บาท ต้นแตกแบบงามมาก นี่ปลูกไป3เดือน ปลูกไปประมาณต้นเดือนสิงหาคมค่ะ ประมาณวันที่1 ประมาณวันที่1ที่2สิงหาคม แล้วก็อีกต้นหนึ่ง นี่ก็รากยอดแตก หมดเลย ยอดแตกแล้วนะคะ อันนี้เราปลูกแบบนั่งแท่นหมดเลย ไม่ขุดหลุม เหมือนในวิธีเมื่อกี้ค่ะ คือได้ผลดีมาก เดินเร็วมาก นะคะ โอเค ถ้ายังไงเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย